มม่ยังไม่แหงสวัสดีค่ะทุกเราเมดิมีมไทยแลนด์ค่ะเย่ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตนั่งตัวทีละคนก่อนเลยนะคะแล้วพี่คนแรกเลยคะ่ะจีน่าจากพระสุรสุเอค่ะเย่จีน่าจา้าค่ะมิว่าโกจากพระสุรสุเอค่ะเย่สวัสดีค่ะยูคารีนะคะเมดลีเจ ยุ้ยค่ะปาร์ตี้เมกเกอร์ค่ะยุ้ยจ้าสวัสดีค่ะคุณกีจากปาร์ตี้เมกเกอร์ค่ะอุยคีจ้าเย้ค่ะพวกเราเมดิมินไทยแลนด์นะคะวันนี้ก็มาเตรียมของไทยมานั่นเองนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าพวกเราใส่สายสกายสีลงนั่นเองนะคะค่ะก็เป็นเกียรติมา,มากๆเล เรานะคะก็ยังมีบูธเมดินมินไทยแลนด์นะคะมาตั้งไว้อยู่ที่โซโนโนู้น้วยนะคะถ้าหากท่านใดน,นะคะสนใจเก็บของที่เหลืมไว้เป็นความทรงจำก็สามารถแวะเยี่ยมเยียนไปที่บูธของพวกเราได้นะคะค่ะแล้วกทุท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าเมดินมินไทยแลนด์คืออะไรใช่ไหมคะเมดินมินไทยแลนด์นะคะก็คือร้านเมดที่มาจากประเทศญี่ปุ่น,นะคะ่ะโดยร้านเมดินมินนะคะได้มาเปิดให้บริ ที่ฟิวเจอร์ฟาร์มดังสิ์โซนสเปลชั้นสามเลยนะคะเย้ yeah. ค่ะตีมน,นะคะก็จะเป็นตีมปราสาทสีขาวชุมพูค่ะแล้วก็จะมีทั้งอาหารขนมหวานเครื่องดืง่มไลฟ์โชว์แล้วก็ข้าวชนิดอื่นมากมายเลยล่ะ,ค,ะค่ะถ้าหากว่าใครสนใจมันเยี่ยมเยียนพวกเราก็สามารถแวะมาหาพวกเราได้นะเย yeah. ค่ะแล้วก็ เราก็จะเป็นการแสดงยูนิตที่แต่ของแต่ละยูนิตนั่นเองค่ะเริ่มด้วยเพลงแรกเพลงโมเกนไดโนเยลูของยูนิตคุสสุสุสุเองกนะคะแล้วก็ยูนิตปาร์ตี้เมกเกอร์กับแ e ทเดเจนนะคะเพลงมีดีมินค่ะแล้วก็มีเพลงสุดท้ายด้วยแหละแต่ว่าขอเป็นความลับไว้ก่อนนะคะถ้าหากว่าอยากจะรู้เป็นเพลงอะไรต้องอยู่ถึงเพลงสุดท้ายให้ได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูการแสดงแรกของเรากันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดมิวสิควสตาร์ตกของกันเนะสามสองหนึ่ง